Money Channel.
ก็ต้องดู
Read around
หนังสือชีวิตทั่วโลก
ว้าว หนังสือชีวิตทั่วโลก ที่ Read Around ฮะ
ค้นหาโลกอันกว้างไกลมากมาย ค้นหาเท่าไร ได้เรื่องราว Read Around ครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนและหนังสือน่าอ่านเหมือนเช่นเคยค่ะ
วันนี้นะคะเรากลับมาพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ ชีวิตพริตตี้เส้นทางสู่ดวงดาวที่สาวๆใฝ่ฝันนะคะ ซึ่งถ่ายทอดโดยน้องปูเป้พริตตี้สาวสวยนิสัยดีนะคะ ที่แม้คนในวงการก็ยังหลงรักเธอค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปพูดคุยกับน้องปูเป้กันต่อนะคะ ถึงชีวิตและก็เส้นทางของพริตตี้ค่ะสำหรับสาวๆที่ใฝ่ฝันอยากจะทำงานนี้ได้ฟังประสบการณ์ของเธอแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยล่ะค่ะ ในการทำงานของอาชีพพริตตี้นะคะ เราต้องมีการพัฒนาตัวเอง หรือการดูแลตัวเองที่เป็นพิเศษยังไงบ้างไหมคะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอาชีพพริตตี้อย่างที่บอกอย่างแรกอย่างแรกเลยลูกค้าอาจจะมองด้วยบุคลิกหน้าตาเพราะว่าเราเป็นเป็นเป็นเหมือน
ค่ะ
brand ambassador ที่แบบคนเข้ามาดูเราอะเออแบบโอเคนะบุคลิกดีหน้าตาดีก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องผิวพรรณเรื่องหุ่นอะไรเงี้ยต้องดูแลเยอะ
อืม ค่ะ อืม
ก็อย่างต่อมาก็คือการเอ่อพัฒนาทางด้านการ present
ค่ะ
อย่างอย่างเข้ามาใหม่ๆก็ยัง present ไม่ค่อยเป็นแล้วก็ค่อยๆฝึกพูดค่อยฝึกอะไรไป
ค่ะ ค่ะแล้วน้องปูเป้มีวิธีการฝึกพูดฝึก present ยังไงคะบอกเคล็ดลับสักนิดเถอะค่ะ
ก็พยายาม
ต้องเช้ามาต้องคุยกันที่หน้ากระจกเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพยายามแบบว่าจำจำข้อมูลที่ลูกค้าให้เรามาอะไรเงี้ยเวลาเราพูดเราพูดออกไปให้ให้คนที่เข้ามาในบูธอะไรเงี้ยพูดออกไปบ่อยๆบ่อยๆด้วยความจำของเราอ่ะเราก็จะพูดพูดเก่งขึ้นเรื่อยๆทำความเข้าใจอย่างเช่นเราไม่เข้าใจตรงเนี้ยแล้วเราก็ต้องถามลูกค้าว่าเออตรงเนี้ยมันมันคืออะไรตรงนี้หมายความว่าไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อา อื ม
ก็พยายามทำความเข้าใจให้เยอะที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างเช่นต้อง present ออกไมค์อะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบถือสคริปต์ทำความเข้าใจกับสคริปต์บางทีอาจจะดูสคริปต์เยอะบ้างในช่วงแรกๆเพราะว่าเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็ต้องต้องกล้ากล้าที่จะแบบแสดงออกไปว่าเออตรงนี้เรายังไม่มั่นใจนะเราก็ดูไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนจนพูดคล่องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะถึงจะแบบ
ค่ะ อืม
เก่งขึ้น
ค่ะอันนั้นก็คือในแง่ของคอนเทนต์เนื้อหาใช่ไหมคะทีนี้เรื่องของน้ำเสียงหรือแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> น้ำเสียง
บุคลิกกริยาท่าทางอะไรเนี้ยเราก็ต้องฝึกด้วยไหมคะ
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่า
อืม
อย่างปูเป้ยังไม่เคยเจอแบบโฟนอย่างเป็นทางการเพราะว่าด้วยบุคลิกอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ลอกแรกวอกแวกเหมือนลิง <laughs> ลูกค้าก็แบบอาจจะให้โฟนแบบสนุกสนานเฮฮาแล้วก็แนะนำนู่นนี่ไปแต่ถ้าอย่างเป็นทางการอย่างเปิดงานอีเวนต์ใหญ่ๆโตๆยัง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 ไม่อะ
อ๋อ ค่ะ อืมแล้วคิดว่าตรงจุดนั้นเป็นความฝันของเราไหมคะที่อาจจะแบบว่าไปเปิดงานใหญ่ๆอาจจะเป็นเวทีระดับแบบเป็นงานระหว่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเป็นหนึ่งในพริตตี้ในนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ย เพราะยังยังก่อนค่ะเพราะว่าด้วยบุคเรารู้ตัวไงคะด้วยบุคลิกของเรายังไม่นิ่งขนาดนั้นก็คือให้คนที่เขาเป็นบุคลิกที่ดูผู้ใหญ่หรือว่าดูนิ่งดูโต
อืม อืม
ดูแบบว่าพูดจาฉะฉานหรือพูดจาคล่องแคล่วพูดจาแบบ
อืม
ชัดถ้อยชัดคำมากกว่าเราให้เขาดีกว่าค่ะแล้วเราก็อยู่ของเราคือด้วยความที่รู้ตัวเองไงคะว่าถ้าไปตรงนั้นเนี่ย
อืมอืม อืม
อาจจะทำงานเขาพลาดได้ค่ะ
อืม
ยัง ปล่อยให้พี่คนเก่งๆเขาไปค่ะ
อื มค่ะคราวนี้เนี่ยเราเอาคนสวยคนงามมาคุยในรายการนะคะคุณผู้ชมถ้าจะเอ่อไม่ไม่คุยเรื่องเคล็ดลับความสวยความงามหรือการดูแลตัวเองเลยก็จะกระไรอยู่ค่ะมีวิธีดูแลผิวผมหน้าตาอะไรยังไงคะ
ถ้าการดูแลผิวพรรณก็ถ้าจะให้แนะนำแต่ละคนก็ต้องมีวิธีดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ เอาสูตรน้องปูเป้เลยค่ะพี่เชื่อว่าหลายคนอยากจะสวยอย่างน้องปูเป้เนี่ย
สูตรหนู <laughs> ไม่ค่อยมีค่ะส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะตะลึง <laughs> เพราะว่าก็ทาครีมปกติทั่วไปเราเจองาน outdoor อะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็ต้องเจอแดดเจอลมเจอฝน
อ๋อ
<laughs> ก็ต้องบำรุงบ้างก็ครีมปกติทั่วไปหรือบางทีหนูหนูเป็นคนชอบทานผลไม้
ค่ะ ค่ะ อื
ประจำเลยค่ะแล้วโดยเฉพาะเป็นคนที่แบบ
มค่ะ
สารภาพเลย <laughs> เป็นคนทานหนักมากเป็นคนที่ถ่ายยาก
ท้องท้องผูก
ใช่ก็คือจะเป็นคนที่ชอบทานพวกส้มโอ
อะไรอย่างนี้เวลาแล้วเวลาแบบว่าแต่งตัวที่มันจะต้องแบบว่าเข้ารูปร่างอย่างเงี้ยต้องเขมวท้องไหมเนี่ย
ค่ะ ที่สุด <laughs> เขาแมวที่สุดเลยค่ะเพราะว่าบางทีเราไม่ค่อยได้เราแบบขับถ่ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบไปเจอชุดที่มันรัดหรือบางบางทีเจอชุดโชว์พุง
เอาเหรอ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> สุดฤทธิ์ <laughs> แทบสิ้นลมหายใจ
เหรอคะ แล้วหายใจยังไงเนี่ยหายใจทางผิวหนัง
เขาแมว เขาแมวเอาเขาแมวทั้งวันเลยก็คือเราต้องกินข้าวปกติ
โอ้โห แหมจะสวยทั้งทีนี่มันลำบากจริงๆเลย
มากค่ะลำบากมาก
เหรอคะโอ้ใครว่าง่ายๆนะคะใครว่าง่าย
คนภายนอก คนภายนอกมองเข้ามาโอ้โหน้องคนนี้หุ่นดีมากแต่หารู้ไหมว่ายืนเขมวพุงอยู่
เหรอ โอ้ข้างในฉันจะแบบว่าแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
Read Aloud ครับคุณ